mienhchanel.
ครับสวัสดีครับ วันนี้ มาดูสวนส้มนะครับบังเอิญ ว่าเราไปเจอรังผึ้งรังหนึ่ง อยู่ข้างๆกอไผ่นี่นะเดี๋ยวเราไปจับ ก็ขออภัยครับวันนี้แต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเนาะ วันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อมาด้วย แต่ไม่เป็นไรฮะเป็นภารกิจที่ท้าทายครับเราจะลองดูว่าการไม่ใส่เสื้อไปจับตัวผึ้ง จะโดนสักกี่นัด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้าว่าแน่แล้วฮะตอนนี้เดือนหกแล้วก็ยังมีน้ำผึ้งอยู่นะ เมื่อกี้ผมแอบๆไปดูแล้วเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปดู นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้รัง โคตรใหญ่เลยครับ อาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะมัน ตอนเที่ยงละแดดจ้ามากเลย เดี๋ยวผม จับให้ดูเลยแล้วกัน เทคนิคนิดเดียวครับก็คืออาศัยใจกล้า ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะฮะเดี๋ยว ผมจะใช้อีกมือนึงจับแล้วก็อีกมือนึง ถือกล้องไว้แล้วกัน อ๋อ อายะ เห็นไหมครับ ก็ ใหญ่ดีครับใหญ่ดี ว้าว เท่าแขนเลยครับ ใหญ่กว่าแขนด้วยซ้ำครับ เต็มๆเลยครับน้ำผึ้ง นี่ครับ ปกติเอ่อมันจะมีช่วง เอ่อมีนา เมษานะครับ แต่แปลกครับช่วงนี้มี ก็เนื่องด้วยอากาศมันร้อนด้วยไหมฮะ ก็ผึ้งประเภทนี้มันชอบอากาศร้อนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านไปรีด น้ำผึ้งน่าจะได้สักขวดหนึ่ง ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม แล้วก็ใครที่หลงเข้ามาก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็น รังผึ้งที่มี มันจะค่อนข้างว่างแล้วเนาะ ลูกมันจะแก่ไปละ มันจะมี เกสรดอกไม้นะที่เป็นสีๆนะฮะ ตัวนี้อร่อยฮะ